สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับข้อความ Power Buy Guru รู้จริงเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้าไอทีนะคะ วันนี้ไปพบกับนักรีวิวสินค้าจาก Power Buy สาขา คิว เอ็กซ์ Big C ลำลูกกาค่ะ ดิฉันนางสาวอนันตาบริแสง นักรีวิวจาก Power Buy ค่ะ จะมารีวิวเป็นมือถือ เอ สองสาม ค่ะ รุ่น เอส เอ็ม เอ สองสาม ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ เรามาดูตัวเครื่อง Samsung A สองสาม กันเลยค่ะ ลักษณะตัวเครื่องนะคะ ด้านหลังของตัวเครื่องจะเป็นลักษณะหลังเงางามค่ะ เป็นตัวนี้นะคะ ตัวกล้องก็จะมีมาให้สี่ตัว จะเป็นเนื้อเดียวกันกับฝาหลังเลยค่ะ ตัวนี้รู้สึกว่าจะเงางามมากๆเลย กล้องเนี่ยมีมาให้สี่ตัวนะคะ ลูกค้า มีแฟลช แอล อี ดี มาให้เราใช้งานกันด้วย อันนี้เดี๋ยวเรามาดูส่วนปุ่มพอร์ตกันเลยดีกว่าค่ะ ด้านล่างของซ้ายมือสุดจะเป็นช่องเสียบหูฟังนะคะ เป็นขนาด สามจุดห้า นะตัวนี้ แล้วก็จะมีไมค์สนทนา มีช่องเสียบสายชาร์จที่เป็นพอร์ต Type C กันเลยนะคะ ตัวนี้ ตามมาด้วยลำโพงนะคะ เป็นตัวนี้เลย แล้วเรามาดูกันส่วนของด้านขวากันดีกว่าค่ะ ลูกค้า ตัวส่วนของด้านขวาตัวนี้นะคะ ก็จะมีปุ่มบวก ปุ่มลบ แล้วก็จะเป็นปุ่ม power ค่ะ ปุ่ม power จะเป็นปุ่มที่สามารถสแกนลายนิ้วมือได้ค่ะ ส่วนด้านบนอันนี้นะคะ จะมีไมค์ตัดเสียงรบกวนด้วยนะคะ สำหรับคนที่เน้นเรื่องการทำงานวิดีโอนะคะ ฝั่งซ้ายมือของเราก็จะเป็นช่องเสียบซิมการ์ดนะคะ ตัวนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูส่วนของหน้าจอกันดีกว่าค่ะ เราจะเห็นหน้าจอได้ว่าตัวขอบของหน้าจอจะมีความหนากันเลยทีเดียวค่ะ ส่วนความหนาของหน้าจอนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นดีไซน์ของหยดน้ำค่ะ เดี๋ยวเรามาดูชนิดของหน้าจอกันเลยดีกว่าค่ะ ตัวหน้าจอของ Samsung A สองสาม นะคะ ลูกค้าจะเป็น แอล ซี ดี ยี่สิบสี่ เฮิรตซ์ค่ะ อันนี้จะอยู่ที่ สิบหก ล้านสีนะคะ ทรงของหน้าจอตัวนี้ก็จะเป็นทรงหยดน้ำค่ะ กว้าง หกจุดหก นิ้วค่ะ เป็นแนวทะแยงนะคะ ลูกค้า ความละเอียดก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ คูณ สองพันสี่ร้อยแปด พิกเซลค่ะ หน้าจอตัวนี้ก็จะเป็นกรอบพลาสติกนะคะ ลูกค้ามีให้เลือกหลายสีเลย ตัวนี้ก็จะมีสี black สี white สี blue แล้วก็สี orange นะคะ orange ก็จะเป็นสีแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะใช้งาน nano SIM ได้ค่ะ แล้วก็เทคโนโลยีส่งข้อมูลจะได้ สามจี แล้วก็ สี่จี เลยค่ะ ตัวนี้ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเป็นส่วนของ ซี พี ยู นะคะ ลูกค้า ซี พี ยู ของ เอ สองสาม นะคะ จะเป็นของ Snapdragon ค่ะ หกร้อยแปดสิบ Octa Core นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันส่วนตัวกล้องเลยค่ะ กล้องนะคะจะมีให้สี่ตัวนะคะ ลูกค้าเป็นกล้องดิจิตอล ห้าสิบ เอ็ม พี บวก เอ็ม พี ห้า ของ Ultra Wide ค่ะ แล้วก็บวก สอง เอ็ม พี ของ Micro ค่ะ แล้วก็บวก สอง เอ็ม พี ของ Bay ค่ะ ลูกค้าของ Camera นะคะ ตัวนี้ ตัวรูรับแสงนะคะจะอยู่ได้ที่ หนึ่งจุดแปด ค่ะ แล้วก็จะมีแฟลช แอล อี ดี ให้ด้วย ขนาดภาพสูงสุดที่
สุดจะอยู่นะคะ
แปดพันคูณหกพัน พิกเซลค่ะ โฟกัสอัตโนมัตินะคะ จะเป็น auto focus ค่ะตัวนี้ แล้วก็ค้นหาใบหน้าอัตโนมัติ ตัวนี้จะเป็น Face Detection นะคะลูกค้า เทคโนโลยีถ่ายภาพอัจฉริยะจะเป็น เอ ไอ ของ Camera นะคะ ส่วนตัวโหมดรับหน้าสวยอัตโนมัตินะคะ จะเป็นของ เอ ไอ Face Beauty ตั้งเวลาถ่ายได้เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็น พาโนรามาค่ะ ระบบโฟกัสตัวนี้ก็จะเป็นของ Face Detection Auto Photo ค่ะ พี ดี เอ เอฟ เลยนะคะ ตัวนี้โหมดภาพก็จะเป็นช่วงการรับแสงสูงของ เอช ดี อาร์ เลยค่ะ ส่วนกล้องหน้าของตัวนี้นะคะ จะอยู่ที่ แปด เอ็ม พี ค่ะ รูรับแสงจะอยู่ที่ สองจุดสอง นะคะ ตัวนี้ ส่วนตัวนี้นะคะ บันทึกวิดีโอกล้องหลังบันทึกวิดีโอจะเป็นระดับ Full เอช ดี นะคะ หนึ่งพันแปดพี สามสิบ เฟรมต่อวินาทีนะคะ ความละเอียดจะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ คูณ หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซลค่ะ ส่วนบันทึกของกล้องหน้านะคะ ความบันทึกของกล้องหน้าระดับจะอยู่ที่ Full เอช ดี ค่ะ หนึ่งพันแปดร้อย พี อยู่ที่ สามสิบ เฟรมต่อพิกเซลนะคะ ตัวนี้ ส่วนระบบการตรวจสอบลายนิ้วมือนะคะ จะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีระบบของจดจำใบหน้าค่ะ ระบบภาพหมุนอัตโนมัติ ตรวจจับแสงปรับความแสงอัตโนมัตินะคะ ลูกค้า ตรวจจับความเคลื่อนไหวของตัวเครื่อง ระบบเปิดปิดหน้าจออัตโนมัติขณะสนทนานะคะ ระบบเซ็นเซอร์หมุนภาพได้ ปรับมุมการมองแสงอัตโนมัติเลยค่ะ ตัวนี้ค่ะ แล้วเรามาดูแบตของตัวนี้กันเลยค่ะ ตัวนี้แบตจะอยู่ที่ ห้าพัน แอมป์นะคะ ลูกค้ารับรองชาร์จไวได้ ยี่สิบห้า วัตต์เลยนะคะ ตัวนี้
เป็นยังไงกันบ้างคะมือถือ เอ สอง สาม ค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ Power Buy ทุกสาขานะคะ หรือว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์ หากลูกค้าไม่สะดวกมานะคะ จะโทร หนึ่งสามสองสี่ ได้เลยอาตาขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ